อยุธยาไม่ได้มีแต่วัดสวยๆค่ะ แต่ว่ายังมีคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วก็เต็มไปด้วยอาหารอร่อย ที่วันนี้หน่อยน่าจะพาทุกคนหลงไปด้วยกันค่ะ So cute น่ารักมากเลยอ่ะ คือฝรั่งอ่ะ เมื่อกี้เขาก็แบบเช่าเรือใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แบบล่องไปตามตรงตลาดน้ำที่เราก็จะแบบมีน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วสองข้างทางก็จะเป็นร้านอาหารแบบเยอะมากเลยนะคะ คือตลาดน้ำอโยธยาเขาก็มีการออกแบบดีไซน์ลักษณะที่เหมือนเป็นกรุงเก่าค่ะ มีกำแพงเมืองเงี้ยสวย แต่เอ๊ะ เฮ้ยเนี่ยนะมีเพื่อนนะ เพื่อนที่แบบอยู่อยุธยา แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากลับมาเมืองไทยหรือยัง เพราะว่าเหมือนไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวลองโทรหาเพื่อนหน่อยดีกว่า วันนี้ว่างเปล่า ว่างมาก มาเจอได้ป่ะ เจอได้ไหมเจอได้ไหม ได้เลยค่ะ ได้เลย คือเพื่อนเปิดตัวยิ่งใหญ่มากค่ะ แซนเชื่อป่ะว่าหน่อยแน่มาอยุธยาแต่ไม่เคยมาที่นี่เลยอะ
จริงเหรอ จริงๆจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวแบบปักหมุดเลยว่าต้องมาเพราะว่าได้ครบอาหารบรรยากาศ
กินกุ้งไหมอยุธยา
กุ้งแม่น้ำของอยุธยาไปร้านไหนก็ตัวใหญ่ตลอด
ตัวเท่าแขน
อย่างต่ำต้องนี่ <laughs> แล้วก็โรตีสายไหม
อย่างต่ำตัวเท่าแขน
ขึ้นชื่อนะหลายร้านคือแบบว่ามี signature รสชาติต่างกัน
แล้วก็นั่งช้าง คือพูดถึงช้างอ่ะ มันมีแมคคาเฟ่ แล้วเราก็สามารถได้เล่นกับช้างด้วยเลย
เหมือนรู้ใจเลย
เฮ้ย
เหมือนรู้ใจเลยกำลังจะพาไปเลยค่ะเป็นคาเฟ่ที่สวยมากๆบอกเลยว่าคือเห็นในรูปนะสวยแล้วของจริงสวยยิ่งกว่า
ไม่ผิดหวังเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ผิดหวังที่โทรหาแซนเลยอ่ะ ดีอ่ะ
You're everything that I want. You're everything that I need. I just need you to see what you mean to me.
เนี่ยคือเด็กๆสมัยเนี้ยเขาก็จะมีพวกแบบว่าอาร์ตทอยใช่ไหมหรือว่าแบบพวก
อ่า อ่าใช่ใช่อาร์ทอยสมัยนี้
แต่สมัยก่อนอ่ะก็จะมีตุ๊กตากระดาษแล้วก็จะมีตัวแบบนี้แล้วเราก็ไปเลือกชุด
ค่ะและอ๋อเราสามารถเลือกชุดแล้วก็ใส่ให้น้องได้ว้าว
yes เคยเล่นนี้ไหม
ยังไม่เคยเคยเล่นแบบโนเกีย
<laughs> เดี๋ยวนะ3310ทันปะเนี่ยนานทันโอเค
ทันทัน
คือคนแบบสมัยก่อนเขาก็เล่นกันแค่เนี้ยใช
ต้องจินตนาการ <laughs>
่ เจนมีกระทะหรือเปล่า
<laughs> จะมาทำอะไรคะ
จะมาทอดสะพาน
อ๋อ เพราะเราจะไปดูการแสดงกันใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs>
เออมันคือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะการแสดง
ใช่ ก็คือจะเป็นแบบ
ทุกรอบอะไรเงี้ยเหรอ
ไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการแสดงแบบไทยๆเนาะมีศิลปะการป้องกันตัว
หลังจากเนี้ยเพื่อนแซนจะพาหน่อยนะไปไหนต่อคะ
ก็ไหนๆเรามาแบบเชอะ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 มวยตื่นแล้ว
เออ
ตื่นแล้วไหมเดี๋ยวยังไม่ค่อยตื่น
ยังรู้สึกว่าต้องการตัวช่วยเพิ่มเติม
ต้องการตัวช่วยงั้นต้องที่นี่เลยค่ะคาเฟ่อย่างที่บอกว่าเราจะพาไปดูคาเฟ่ที่นั่งดูช้างจิบกาแฟ
ค่ะ คาเฟ่ นั่งดูช้างแล้วก็จิบกาแฟด้วย
ก็คือต้องบอกเลยว่าที่นี่แบบว่าเป็นคาเฟ่ช้างที่เดียวในอยุธยา
เฮ้ย
นี่เห็นอะไรไหมคะฝั่งโน้น
เห็นช้างที่กำลังกินหญ้าอยู่แล้วก็มีเจด
แล้วก็ตรงนี้มีแบบเจดีย์แบบวิวีสวยมาก
ย์ โอ้แล้วก็มีคนที่แบบบางคนอยากมานั่งช้างก็มาขึ้นตรงนี้
ๆมานั่งช้าง ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็นั่งกินกาแฟแล้วก็ดูช้างเออใกล้ๆจริงๆแล้วตรงนี้อากาศดีด้วยนะเพราะว่าเย็นนะคะ
ใช่เลย
<laughs> ที่เดียวในอยุธยาเลยเหรอ
ค่ะ ที่เดียวเลยค่ะ
นั่นเดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อน อ่ะ เอ้ย <laughs> อ่า ดีมากเลย
น้องช้างอิ่มแล้ว แต่ว่าเชื่อว่าหน่อยน่ายังไม่อิ่มใช่ไหม
<laughs> ไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีก
ไปได้อีก เพราะว่าเตรียมไว้อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เป็น signature ของอยุธยา
อ่า
นั่นก็คืออะไรคะรู้ไหมคะ
คืออะไรคะคือ
มาอยุธยาก็ต้องกินกุ้งแม่น้ำสิคะ
ใช่กินกุ้งกินกุ้งนั้นเดี๋ยวเราไปกินกุ้งกัน
กินกุ้ง ใหญ่มาก
กับเป็นสถานีกุ้งจริงๆแฟนบอกว่าอะไรนะกุ้งที่อยุธยาตัวใหญ่เท่านี้
ใช่
ทำไมกุ้งเผาอยุธยาถึงเป็นเมนูเด็ดของที่นี่ทั้งที่เป็นกุ้งเหมือนกันกับที่อื่นๆต้องเริ่มจากสภาพภูมิประเทศของพระนครศรีอยุธยาที่มีแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านถึง3สายก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีประกอบกับอยุธยายังเป็นพื้นที่ลาบลุ่มแม่น้ำจึงทำให้เกิดตะกอนดินและแร่ธาตุต่างๆทับถมกันเป็นเวลานานแม่น้ำบริเวณนี้จึงมีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารชั้นดีของสัตว์น้ำเลยค่ะโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำทำให้ตัวใหญ่เนื้อแน่นหวานมันเมื่อนำมาย่างไฟจึงมีกลิ่นหอมกรุ่นอร่อยกว่าที่อื่นๆค่ะ
อันเนี้ยกุ้งแต่พอเอามารวมกันเป็นหัวใจ
โอ้โห หัวใจต้องฝั่งนี้
<laughs> เอาเหรอเหรอ
หัวใจฝั่งนี้
อ๋อต้องฝั่งนี้โอ๊ยแล้วหัวน้องร่วงได้ หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วก็เข้าไปนั่งเลยค่ะมาเลยค่ะ
โอเคโอเค
'Cause it all comes back to you. Yeah, it all comes back to you. And I don't know what to do. Yeah, it all comes back to you. Oh, it all comes back to you.
คือแบบ สีกุ้งสวยอ๋อเนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อแน่น
คือเนื้อเขาแน่น เนื้อแน่นมาก นี่
ขอบคุณค่ะ
Yeah, it all comes back to you. And I don't know what to do. Yeah, it all comes back to you. Oh, it all comes back to you.
อย่างแซนปกติก็บางทีเราเดินทางต่างประเทศ อยากให้แบบคนไต้หวันเห็นว่ากุ้งอยุธยาอร่อยขนาดนี้
希望大家来泰国的时候，大城区玩啊，
ก็คือเป็นการบอกเชิญชวนเชิญชวนเออเชิญชวนเชิญชวนคือมันเป็นแบบของดีของอร่อยของคนไทยที่
เชิญชวนเชิญชวน อืม
ต้องมากินที่อยุธยาถึงจะได้กินกุ้งแม่น้ำอร่อยแบบนี้
อืม ใช่因为大城
อืม
有很多漂亮的寺庙，
อืม
还有很多美食ก็ประมาณว่าแบบถ้ามาที่ประเทศไทยก็อยากจะให้มาที่อยุธยามาเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีวัดสวยๆแล้วก็มีอาหารอร่อยๆแบบนี้
อืม อ่า อ๋อแล้วก็แบบ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญต้อง
อืม
ไหลยี่ชี่จี้ชือบา แต่ว่ามากินกุ้งกัน
มากินกุ้งกัน
Yeah, it all comes back to you. And I don't
หาชื่อหลายๆ
<laughs> 很好吃
Yeah, it all comes back to you. Oh, it all comes back to you.
ที่อยุธยายังมีของฝากที่พลาดไม่ได้อย่าง RotiSaiMai โดยแน่กับแซนก็ได้มีโอกาสแวะไปซื้อกันที่ร้าน RotiSaiMai อาบิดีน ประนอมแสงอรุณ
เอาชุดโล3ค่ะ แล้วก็เอาชุดเล็กอีก1
แฟนขอเป็นชุดครึ่งโล2ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งเจ้าเด็ดของที่นี่เลย การันตีด้วยมิชลินไกด์อยุธยาค่ะ อยุธยาเป็นอีกจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่มีทั้งวัดสวย อาหารอร่อย ของดีๆเยอะแยะมากมาย แต่แค่เราออกเดินทางออกมาเที่ยว มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับครอบครัว กับคนที่เรารักหรือกับเพื่อนที่นี่ก็สามารถสร้างความสุขให้กับเราได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็มาหลงรักไทยแบบหน่อยแน่กับแซน Lost in Thai Mystery ไปด้วยกันนะคะ
เราเป็นลูกหลานเกษตรกรนำภูมิปัญญาจากพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะหยิบขึ้นมาแล้วทำให้มันไปสู่ตลาดสากลให้ได้
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจยังคงหอมกรุ่น
เราทำสินค้าที่ยากแล้วก็ทำจนสำเร็จได้
ทุกคนจะภูมิใจมาก พูดได้เต็มปากเลยผ้าฉันสวย ทุกคนเป็นเจ้าของ
เราได้ทำงานกับเกษตรกร คือไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือเขาอย่างเดียว เขาเองช่วยเหลือเรามากๆด้วยซ้ำ
ทุ่งรวงทอง หอมหน้าบ้านเรา